สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอตำนานท้าวเวสสุวรรณและบริวารของท่านนะคะ ซึ่งเกิดจากความสนใจแล้วก็ศรัทธา เนื่องจากว่าคุณแม่ได้พาไปไหว้นะคะสักการะบูชาท่านที่วัดจุฬามณี จังหวัด สมุทรสาครนะคะที่อัมพวา แล้วเราเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันมันศรัทธามากๆนะคะ หลังจากนั้นก็เช่าบูชาองค์ท่านเนี่ยพกไว้ในกระเป๋า แล้วก็หลังจากนั้นก็เช่าบูชานะคะ องค์ท่านเป็นองค์จำลองเนี่ยค่ะ มา เอ่อเหมือนกับปกปักรักษาเราที่บ้านพักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอมีท่านแล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบเหมือนอบอุ่นนะคะ แล้วก็คิดว่าท่านเนี่ยเข้ามาดูแลปกปักรักษาคุ้มครองเรา อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอคลิปนะคะ เกี่ยวกับประวัติของท่านให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ แล้วก็จะได้ศรัทธาเหมือนกับเราสำหรับตำนานนะคะของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายตำนานมากๆนะคะ ก็จะเล่าไล่เรียงมาให้ทุกท่านได้รู้จักตั้งแต่ตำนานแรกๆเลยก็คือตำนานตามพระพุทธศาสนานะคะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในตำนานนี้บอกว่าในอดีตชาติท่านเป็นพราหมณ์ใจบุญเปิดโรงงานหีบอ้อยจนร่ำรวย แล้วก็บริจาคเงินทองให้ผู้ยากไร้ ดังนั้นด้วยบุญกุศลที่ทำมานะคะ พระพรหมแล้วก็พระอิศวรจึงให้พรเป็นอมตะ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี แล้วก็เป็นเทพแห่งความร่ำรวยค่ะ ผู้คนจึงไปกราบไหว้บูชาท่านสำหรับอีกตำนานหนึ่งนะคะ ก็เชื่อว่าท่านเป็นกษัตริย์กรุงราชคฤห์นามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบัน แล้วก็ได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหาร ให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมายค่ะ มาที่อีกตำนานหนึ่งนะคะ ตำนานของท้าวเวสสุวรรณอีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าในภาษาพราหมณ์เนี่ยเราเรียกท่านว่าท้าวกุเวรนะคะ ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวไพศพเป็นเจ้าแห่งอสูรภูตผีปีศาจ ทรงอิทธิฤทธิ์แล้วก็มีอานุภาพมากเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลประจำทิศทั้งสี่ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะสี่ทิศก็คือทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรท้าวไพศพมีอสูรรากษสภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ส่วนทิศใต้มีพระยมหรือท้าววิรุฬหกมีกุมภกันเป็นบริวารสำหรับทิศตะวันออกมีพระอินทร์หรือท้าวทัตรสนะคะมีคนทันเป็นบริวารทิศตะวันตกมีพระวรุณหรือท้าววิรุณปักมีนาคครุฑเทวดาเป็นบริวารค่ะ ในอาตานาติยปริตกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะนำเทวดาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายสัตย์จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควานค่ะในสารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานเล่มที่สามหน้า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กล่าวว่ากุเวนท้าวเทพแห่งยักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์มียักษ์และคุยกะเป็นบริวารมีอีกชื่อว่าท้าวไวยสารวันหรือเวสสุวรรณในภาษาทมิฬระบุกุเวนว่ากุเปรันในรามเกียรติ์นะคะกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์มีรูปร่างพิการมีผิวขาวและเขียวสูง แปดพัน เมตรมีฟันแปดซี่มีขาสามขามักยืนยังแย่ถือไม้กระบองยาวอยู่หว่างขามีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะช้างม้ารถปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาคดำรงอิสริยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพาสหอกทองค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณนะคะ รูปยักษ์ค่ะท่านเป็นยักษ์นั่นเองนะคะยืนถือกระบองยาวกายสีเขียวมีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้วประพาสหอกทองมือขวาถือกระบองค่ะมือซ้ายยกเสมอหน้าอกแสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำปีผิดนะคะมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการตั้งแต่แรกตั้งกรมอัยการเมื่อกว่าหนึ่งร้อยปีที่แล้วค่ะเนื่องจากยกกระบัดหรือชื่อเรียกอัยการในอดีตมีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกับผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือประหารชีวิตนักโทษมักพกพาเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้าย นะคะ อีกรูปลักษณ์หนึ่งก็คือรูปลักษณ์แบบรูปชายพุงพลุ้ยนะคะเป็นเทพแห่งความร่ำรวยผู้ใดบูชาจะบังเกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดเจริญในลาภยศสรรเสริญนะคะทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาไหลมาไม่ขาดสายหรือใช้แก้ปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่ให้มารบกวนเพราะภูตผีปีศาจยักษ์เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายคุณไสยแล้วก็มนต์ดำค่ะ สำหรับการบูชาท้าวเวสสุวรรณ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ทำในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะโดยจุดธูปเก้าดอกดอกกุหลาบแดงเก้าดอกตั้งนะโมสามจบระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วก็ภาวนาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณสำหรับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณก็มีดังนี้นะคะให้ท่านกล่าวอิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการเงินการงานโชคลาภสามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณได้ที่บ้านนะคะ ถ้ามีผ้ายันหรือว่าองค์ลอยของท่าน ด้วยการอาบน้ำแต่งกายให้สะอาดสุภาพ สมาทานศีลห้าสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุงชินบัญชรนะคะ จุดธูปเก้าดอก พวงมาลัยดาวเรืองหรือดอกกุหลาบหนึ่งพวง ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบค่ะ เราสามารถนะคะที่จะไปบนบานศาลกล่าวขอพรจากพระองค์ท่านนะคะ ทั้ง เอ่อ มีหลายท่านก็ไปบนเรื่องการงาน ก็ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ในนั้นให้มีรองเท้าพระหนึ่งคู่ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน พระพุทธรูปหนึ่งองค์ เข็มกับด้ายหนึ่งชุด หากจะไปบนเรื่องของการเงินให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท หรือถวายพระพุทธรูปเก้านิ้วค่ะหากจะบนเรื่องของความรักครอบครัวให้ถวายกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท่านท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถือศีลแปดในวันที่เราเกิดและวันพระค่ะ หากจะบนเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยให้ถวายหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนานยิ่งดีนะคะ ถวายวัดใดก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยปลาค่ะ หากจะบนเรื่องของการเรียนให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎกตำราเรียนนักธรรม ค่าเล่าเรียนสงฆ์สามเณร ในวัดที่มีเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ หากจะบนเรื่องของการสอบบรรจุเข้าทำงานเลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด เก้าอี้หนึ่งตัว ร่มหนึ่งคันค่ะ จากนั้นกรวดน้ำอุทิศกุศล ถวายท้าวเวสสุวรรณและบริวารไม่เกินสามเดือนก็จะเห็นผลนะคะ สำหรับสถานที่สักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีหลายวัดนะคะ ที่ปัจจุบันก็เริ่มมีการสร้างบูชานะคะ รูปสักการะท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าหลักๆเลยที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ อย่างตัวของดิฉันเองก็ได้ไปกราบท่านแล้ว ก็คือที่วัดจุฬามณี ตั้งอยู่ที่ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เดิมชื่อว่าวัดแม่เจ้าทิพย์ สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ท่านท้าวแก้วผลึกน้อยธิดาคนหนึ่งของท่านพลายนายตลาดบางช้าง มีหน้าที่เก็บภาษีอากรขนอนตลาด ต้นวงราชนิกูลบางช้างเป็นผู้สร้างขึ้นค่ะ ซึ่งวัดนี้ก็จะมีผู้นิยมมาสักการะสามอย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง สังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของอดีตท่านเจ้าอาวาสนะคะ หลวงพ่อเนื่องโกวิท สอง อุโบสถจตุรมุขหินอ่อน และสาม องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซึ่งท่านใดสนใจก็สามารถไปกราบบูชาท่านได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆวัดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ราชวรมหาวิหารที่เสาชิงช้า เขตพระนครกรุงเทพนั่นเองนะคะ ก็จะมีท่านเจ้าคุณมงคลราชมุนีนะคะ หรือท่านเจ้าคุณศรีสนศิษย์ผู้สืบทอดตำราสร้างพระกิ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพรได้รับความกรุณาจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ประกอบพิธีสร้างพระเครื่องแจกจ่ายเหล่าทหารก่อนออกรบ ต่อมาก็ได้ประกอบพิธีสร้างท้าวเวสสุวรรณแจกจ่ายชาวบ้านไว้ป้องกันพูดผี จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ มาที่วัดพังม่วงค่ะ วัดพังม่วงที่ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในสุพรรณ เนื้อทองเหลืองสูง สามจุดสี่แปด เมตรนะคะ น้ำหนัก หนึ่ง ตัน สร้างโดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หรือหลวงพ่ออิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็มีนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะคะ ขอโชคลาภไม่ขาดสาย จุดธูปเสี่ยงทายเพื่อนำเลขก้านธูปไปเสี่ยงโชค จุดประทัดแก้บน แล้วก็นำเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชค เขย่าเสียงเซียมซี นำเลขไปเสี่ยงโชคค่ะ แล้วก็มาที่วัดไผ่เงินนะคะ โชตนาราม อยู่ที่ซอยวัดไผ่เงินบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพค่ะ เอ่อ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายวัดนะคะ ซึ่งวันนี้อาจจะเอามานะคะ นำเสนอให้ทุกท่านได้ไม่หมด ทุกท่านก็สามารถไปลองค้นดูนะคะ ตาม ตามข้อมูลทางสื่อต่างๆ ก็น่าจะมีนะคะ มีหลายวัดที่สร้างนะคะ สำหรับข้อห้ามในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็คือข้อหนึ่ง ห้ามประพฤติตนไม่ดีผิดศีลห้า จะทำให้บูชาไม่ได้ผล สอง ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนาทั้งทางตรงทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา สาม ไม่ประกอบอาชีพไม่มีความสุจริตฉ้อโกงเอาเปรียบผู้อื่น และสี่ ไม่เห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจ รู้จักให้ทานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ดิฉันก็นำมาจากนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขออ้างอิงแหล่งข้อมูลนิดนึงนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านได้มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลร่วมกัน ก็ขอนำมาจาก บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม นะคะ หรือจากกรุงเทพธุรกิจฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองค่ะ ก็มีการเขียนเอาลงไว้ในเพจนะคะ ของ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม นอกจากนี้วันนี้ก็จะขอนำเสนอในตอนท้ายของคลิปนะคะ เราจะมีการนำคลิปการถ่ายทำซึ่งเราได้ไปร่วมประกอบพิธีนะคะ ที่วัดจุฬามณีที่อัมพวา ก็ถือว่าเป็นโชคดีของตัวเองนะคะ ที่เมื่อ เมื่อได้ไปกราบสักการะท่าน แล้วก็ได้ไปร่วมทำพิธี แล้วก็ในพิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีที่ เอ่อ จะมีผู้ใจบุญนะคะ เขาก็จะมาสร้างนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าองครักษ์ของท้าวเวสสุวรรณ เพื่อ เพื่อสร้างให้กับท่านน่ะนะคะ เอ่อ ตรงนี้ก็ เอ่อ มีข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะไว้ในคลิปต่อไปว่า องค์ที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ชื่อว่าอะไร แล้วก็ท่านมีอิทธิฤทธิ์อย่างไรสำหรับองครักษ์ของท้าวเวสสุวรรณนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามีวิดีโอทิ้งท้ายในส่วนของการแสดงนะคะ ที่นำมาสักการะเป็น เอ่อ การแสดงโขนนะคะ ซึ่งดิฉันนั่งดูแล้วต้องบอกว่าขนลุกมาก เพราะว่า ในการแสดงนั้นก็เหมือนกับมีการอัญเชิญนะคะ ยักษ์นะคะ จากทุกทิศเลยที่เกี่ยวข้องกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวให้ทุกคนลองไปชมคลิปร่วมกันในตอนท้ายนะคะ แล้วก็จะได้นั่งดูแล้วก็ลองดูว่า โอ้ มันมีความรู้สึกว่าเราศรัทธานะคะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้ประวัติขององค์ท้าวเวสสุวรรณรวมถึงยักษ์ตนอื่นๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยกันปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราอยู่เนี่ย อยากจะมีข้อมูลเหล่านี้และเดี๋ยวเราจะได้นำเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ หากข้อมูลนะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ก็จะพยายามหาข้อมูลที่ที่คิดว่าแบบเหมือนตัวเราอยากรู้แล้วที่ว่าท่านอื่นๆ